สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการไลฟ์สดใน Shopee ทำยังไงสำหรับมือใหม่เลยนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าแรกแล้วใช่ไหมคะ กดปุ่มไลค์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะเพื่อนๆจ๋ากดปุ่มบวกค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะสำหรับภาพหน้าปกตรงนี้เราสามารถเลือกภาพสินค้าของเรา หรือว่าภาพโปรของเราได้เลยนะคะของหมูจะเป็นภาพหน้าปกแบบว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายโลชั่นโกโก้นะคะ ส่วน status หรือว่าหัวข้อใส่แค่บรรทัดเดียวก็พอ หมูใส่ไปว่าโปรคุ้มนะคะ ส่วนการเพิ่มสินค้าก็เป็นสินค้าที่เราจะขึ้นขายในไลฟ์สมมติว่าเรามีสินค้าหลายรายการณปัจจุบันตอนนี้หมูมี2ตะกร้าใช่ไหมคะสมมติว่าหมูจะเอาทุกสินค้าใส่เข้ามาในตะกร้าของเราเวลาเราไลฟ์เลยทำยังไงกดเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ร้านของฉันนะคะ อ่ะตรงนี้หมูเพิ่มมา2รายการจากเมื่อสักครู่หมูจะกดให้หมดเลยของทางร้านค้ามีกี่ตะกร้าใส่เข้าไปให้หมดอ่ะมีทั้งหมด7รายการติ๊กเสร็จปุ๊บกดปุ่มสำเร็จตรงนี้นะคะก็จะมีสินค้า7รายการหรือว่า7ตะกร้าที่จะอยู่ในไลฟ์สดของเราจากนั้นกดปุ่มต่อไปค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าไลฟ์สดแล้วนะ <laughs> นอกจากไลฟ์สดหน้าก็ยังสดด้วยอ่ะทีนี้นะคะตรงนี้เราจะกดแสดงหรือจะไม่กดแสดงก็ได้ตรงนี้หมูขอปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวหมูจะแนะนำให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะกดปิดไปก่อนอ่ะทีนี้เรายังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะซึ่งในคลิป Shopee Live เนี้ยจะเป็นคลิปต่อจากวิธีการเติม coin นะคะเติม coin มาแจกในไลฟ์ยังไงแล้วก็คลิปที่2จะเป็นแบบว่าแจก coin ไลฟ์ยังไงแจก coin เท่าไหร่ดีส่วนอันนี้เป็นคลิปที่3ก็จะเป็นคลิปต่อนะว่าพอแจก coin คำนวณ coin เสร็จแล้วแล้วเราจะเพิ่มสินค้าไลฟ์สินค้าขายยังไงนะคะก็จะเป็น3ขั้นตอน3 step ใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเพื่อนๆไปดู2คลิปนี้ก่อนหน้านี้ได้นะอ่ะ ทีนี้เนี่ยในปุ่มสีส้มหมูได้พูดไปแล้วในคลิปแรกนะว่าเหมือนประมาณว่าตรงนี้สีส้มมันจะเป็นการแจ้งเตือนผู้ติดตามหากเราไลฟ์เช้าไปดึกเกินไปหรือเวลามันเป็นเวลานอนลูกค้าเราสามารถเอาติ๊กปุ่มสีส้มออกเพราะว่าถ้าเกิดเราคาปุ่มสีส้มไว้แล้วเรากดเริ่มไลฟ์ไปปุ๊บเนี่ยพอเราไลฟ์มันจะมีการแจ้งเตือนไปที่ลูกค้าหากเรากลัวแบบว่าสมมตินะถ้าเราแบบไลฟ์เป็นเวลานอนอะเราเอาปุ่มสีส้มตรงนี้ออกได้เลยมันจะได้ไม่เป็นการแจ้งไปที่ลูกค้าแต่ถ้าเราไลฟ์เวลาปกติอย่างตอนนี้บ่าย 2:30 นกดสีส้มได้เพื่อที่เวลาเราไลฟ์มันจะมีการแจ้งเตือนไปที่ผู้ติดตามของเรานะคะแต่ถ้าเราไลฟ์เช้ามากๆเอาปุ่มสีส้มออกได้เลยประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการแจก coin หมูได้มีการแนะนำไปแล้วการแจก coin เราจะแจกก่อนเริ่มไลฟ์ก็ได้หรือจะแจก เปิดไลฟ์ไปสักพักหนึ่งแล้วแจกณขณะไลฟ์ก็ได้ทีนี้หมูจะทำให้แบบทำคลิปนี้ให้เต็มสมบูรณ์แบบสมมติว่าหมูจะแจก coin กดปุ่มแจก coin หมูมีวงเงินอยู่500สมมติว่าหมูจะแจก coin 100 บาทสมมุติเราแก้ราคาเราไม่จำเป็นต้องแจก500ทั้งหมดที่เรามีนะเราจะแจก10 บาทก็ได้สำหรับมือใหม่เริ่มที่10 บาทนะคะแล้วก็จะแจก coin มีให้เลือก 0.5 0.2 0.1 0.15 กับ 0.1 มันเยอะเกินไป ถ้าสมมติเราไม่อยากใช้ เราไม่อยากแจกเยอะ ค่อยๆแจกกดดินสอตรงนี้ได้เลย สมมติหมูจะแจก 0.05 coin นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าใช้วงเงิน 10 บาท แจก 0.05 coin จะมีคนเข้ามาในห้องของเราอะประมาณ 200 คนประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากจะแจก 0.1 เอาเยอะๆไปเลย กดคลิก 0.1 จะมีคนเข้ามา 100 คนตรงนี้นะคะ หมูมีทำคลิปวิธีการแจก coin เพื่อนๆไปดูได้นะอะเพื่อให้คลิปนี้มันไม่นานเกินไป สมมติว่าหมูจะใช้นี่แหละ 10 บาทแจก 0.1 คนเข้ามา 100 คน หมูกดบันทึก เราสามารถแจก coin ก่อนไลฟ์หรือแจกณขณะไลฟ์ได้นะ สมมติว่าเนี่ยหมูแจก100 coin มันก็จะมีตึ๊ดอยู่ข้างบน ทีนี้ในการเพิ่มสินค้าตะกร้า เรามีทั้งหมด 7 ตะกร้าสมมติว่าเราคลิกไปดู 7 ตะกร้ามีอะไรบ้าง ก็จะมีที่ หมูเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมด 7 ตะกร้า เวลาเราไลฟ์เนี่ยลูกค้าก็จะเห็นสินค้าของเราทั้งหมด 7 ตะกร้า ส่วนข้างบนแถบตรงนี้ที่เป็นเขียวๆก็จะเป็นโค้ดของ Shopee ที่ Shopee มีให้กับร้านนะคะ เวลาไลฟ์เนี่ยร้านสามารถกดแสดงโค้ดให้ลูกค้าเก็บหน้าร้านได้เลย อันนี้เป็นโค้ดจาก Shopee เองนะคะ ซึ่งหมูว่าเป็นร้านแฟชั่น ทุกเที่ยงเนี่ย Shopee จะมีแจกให้กับร้านค้าที่อยู่ในหมวดหมู่ beauty แล้วก็แฟชั่นลด 50% สูงสุด 100 เราสามารถเอาโค้ดสีส้มอันนี้แจกให้ลูกค้าผ่านหน้าไลฟ์ได้ในขณะไลฟ์นะคะ แต่ตอนนี้หมูว่ายังไม่ได้กดปุ่มไลฟ์สดจริงๆนะคะ หมูก็มาทำให้เพื่อนๆดูว่าก่อนที่เราจะไลฟ์อ่ะร้านอ่ะต้องกดอะไรเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ สมมติว่าพอเรากดสินค้าลงรถเข็นแล้ว 7 ตะกร้าตรงนี้ หากเราอยากให้สินค้าหลักที่เราจะขายเป็นชิ้นแรกเลยสมมติหรือว่าเป็นสินค้าที่เราจะดึงดูดลูกค้าโปรโมทลูกค้ากดไปที่ตะกร้าสินค้าใหม่ค่ะ สมมติว่าหมูจะเอาตะกร้าที่ 1 นี้เลย ส่งฟรีโลชั่นโกโก้ขึ้นเป็น สินค้าหลักสินค้าแรกที่เราจะขายเรากดปุ่มแสดงตรงนี้ได้เลย มันก็จะอยู่บน ตรงนี้เวลาลูกค้าเข้ามาก็จะเห็นว่าเอ๊ะ เรากำลังขึ้นโปรอะไรสินค้านี้ราคาเท่าไหร่เราสามารถทำราคาพิเศษลดในไลฟ์ได้ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเป็นขั้นตอนแบบอื่นๆอาจจะต้องหมูอาจจะต้องทำณขณะที่หมูไลฟ์แล้วเดี๋ยวหมูจะทำให้แต่ว่าตอนนี้หมูว่ายังไม่ได้ไลฟ์จริงๆหมูมาแบบทำให้ดูว่าการจะไลฟ์เนี่ยทำยังไงนะคะแล้วเวลาสมมติเราไลฟ์จริงปุ๊บเราสามารถแบบว่า แสดงสลับตะกร้าเดี๋ยวเอาตะกร้า3ขึ้นเอาตะกร้า4ขึ้นเพื่อเป็นโปรให้กับลูกค้าได้เลยลูกค้าเวลาเราไลฟ์เนี่ยลูกค้าจะเห็นทั้งหมด7ตะกร้า ประมาณนี้เลยนะคะ ก็การเตรียมตัวก่อนที่ร้านค้าจะขึ้นไลฟ์ก็จะประมาณนี้ส่วนแบบราคาพิเศษในไลฟ์ทำยังไงลดยังไงแจกโค้ดยังไงเดี๋ยวหมูมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกทีนึงในวันที่หมูไลฟ์จริงเพราะว่าวันนี้หมูอะยังไม่ได้ไลฟ์จริงก็เลยมาทำคลิปนะคะแนะนำให้เพื่อนๆดูก่อนว่าการจะไลฟ์การเตรียมตัวการซื้อ coin การแบบเอาตะกร้าใส่ในรถเข็นก่อนขึ้นไลฟ์ทำยังไงนะคะจะประมาณนี้เลยหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ แล้วก็สมมติว่าเราพร้อมแล้วอะไรแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วได้แล้วกดปุ่มเริ่มไลฟ์ได้เลย พอเราเริ่มไลฟ์ปุ๊บมันก็จะเข้าสู่การไลฟ์สดแล้วจริงๆนะคะ ก็จะประมาณนี้หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวหมูมาอัปเดตคลิปให้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ